ฮึบ ฮึบ ประมาณนี้ครับทุกคน
Oh no!
ไม่ไม่ทักเล่นนะเมื่อกี้ไม่เห็น
สอนอยู่นะครับ ช่างหัวมัน เออ
มึงมึงทำอะไรมึง อ่ะโทษทีโทษที
พี่เข้าไปแล้วจังหวะนี้
โทษทีโทษทีโทษที
เสียเวลาทำมาหากินแล้วเนี่ยที่เราจะเล่นหลังเราต้องวอร์มก่อนนะครับ รับรองว่าสาระแน่นๆมาก
อันนี้
แต่ไม่ใช่ช่องเราครับ ช่องอื่น
ชื่อรายการอะไรนะครับ
สรุปชื่อรายการเราก็คือ Low Carb เอ้ย
ไอ้สัส
ถูกปะ High Carb Low Protein นะครับพวกเราเกือบลืมชื่อรายการนะครับ คิดสดกันมานะ
อาหารหลักอาหารที่ดี ยิ่งช่วยเรื่องของกล้ามโต เฮ้ย ทำคุณมาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้ครับ ต้องบอกเลยว่า
เฮ้ย
อ๋อ มีกล้อง
ไอ้
แนะนำตัวเลยพวกเรา
นี่
High Carb Low Protein นะครับ นี่เลยคือสถานที่ที่คนแบบ
เฮ้ยเฮ้ยถ้าดูสถานที่
ไม่ต้องอธิบายละ
เดา
คุณมองเข้าไปคุณรู้เลยคืออะไร
ซักผ้าซักอบรีดเฮ้ย
ถูกครับ ทุย วันนี้เราจะมา work out ออกกำลังกายให้เด็กๆดู นี่
เฮ้ย
น้องๆหนูๆดูไว้นะจ๊ะ
ยังไงวันนี้รอคอนเซ็ปต์ออกยังไงผมสำหรับผมผมไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน
โอ้
วันนี้ผมจะออกยังไง
เดี๋ยวผมพาทุกคนเล่นดีกว่าวันนี้ มาดูว่าไลฟ์สไตล์พวกเราเป็นยังไง กับ High Carb Low Protein นะครับ Let's go bro
อะไรดีผมเป็นลูก train ให้คุณแล้วกันคุณเป็น เจ้ามือเอาไม่ใช่เทรนเนอร์
วันนี้ผมจะพามาแล้วในโปรแกรมก็คือว่า back workout โปรแกรม you know back workout back ก็คือหลัง workout คือออกกำลังกาย โปรแกรมก็คือโปรแกรม <laughs> ใช่ไหม
เมื่อกี้น่าจะเป็นช่วยผมเล่นนะ
อะไรวะ
back เอาเฮ้ยโปรแกรมดำเหรอครับ
ไม่ใช่โปรแกรมหลังนะครับเรามา
จืดจืด
วันนี้เรา
จืด
ช็อตเลยนะเมื่อกี้วันนี้เราจะพามาที่แบบ
คุณลืม
อะไรคุณอะไรเนี่ยคุณ
นิดนึงนิดนึง
อะไรอ่ะสักหน่อยอะ
ถ้ามุกไม่หาทำไงนะครับ
เฮ้ ช็อต อ่าซ้อมกันไว้เดี๋ยวผมจะพาเขามา warm up ก่อนนะครับท่าแรกไปตามมา
อ่า
ก็ตามที่เราจะเล่นหลังเราต้อง warm ก่อนนะครับ
เดี๋ยวไหนนะเมื่อกี้นะไงฮะมันคือยาวนะ
โทษทีครับโทษทีโทษทีโทษทีการเล่นหลังเนี่ยก่อนอื่นเราต้องยืดก่อนนะครับยืดโอเคเราเข้าสู่ช่วงช่วงความรู้ก่อน
ตามเลยไหม
เรายืดครับยืดซ้ายยืดขวาครับแล้วนี้เรา warm ปุ๊บ warm เสร็จ
มึงดูเร็วๆ
อะไรนะ ก็ยืดครับ เอายืดครับยืดครับอ่ะยืดอืมอ่ะ
เดี๋ยว ผมผมเริ่มงงแล้วนะ
ผมให้คุณยืดนะครับคือ กล้ามหลังเราเนี่ยครับมันประกอบด้วยหลายเส้นนะครับตรงนี้ถ้าคุณไม่ยืดเนี่ยถ้าเกิดคุณดึงไปเนี่ยมันเคล็ดนี่มันยากเลยนะคุณอ่าคุณทำดูต่อกับผมคุณยืดไปเรื่อยๆครับยืด วอร์มปุ๊บดึงปึ๊บ
ไอ้ยะ
เป็นครับ
เอาผมจะดูก่อนนะผมจะดูนะเรียนรู้ก่อนเรียนรู้ก่อนนะทุกคน
ยึบ พอครับผมเหนื่อยมาก ได้แค่สองทีนะครับ warm up ตัวนี้คือจะบอกว่าใส่ไปเยอะครับหมดอ่ะเดี๋ยวให้ลูกลูกศิษย์ผมโชว์บ้างนะครับอ่ะเชิญครับ
อันนี้คือท่าอะไรนะครับ
pull up ห้าสิบ หกสิบเอายังเจ็ดสิบ ร้อยสิบโอ้ เหนื่อย
จริงๆจริงๆมันมีเทคนิคนะครับทุกคนถ้าเราเข้าใจเรื่องของอ่า ทำทำไมคุณเหนื่อยครับผม
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงไม่น่าถามเลยนะ เหนื่อย
จริงๆมีเทคนิคจริงๆมีเทคนิคทุกคนต้องเข้าใจเรื่องของกายภาพร่างกายก่อนอ่ะอะไรนะ anatomy อ่า
อะไรตัวนี้
ผมเรียนมาเรียน anatomy เหรอครับเรียนเรื่องตลก
ช็อตแรงๆก่อน โอเคครับหลังจากที่เรา warm up ท่านั้นเสร็จนะครับท่าที่เราจะใช้เปิดในวันนี้ก็คือท่า lat pull down
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้หน้าตาเราแรกเหมือนมองหามุกเหมือนมองหามุกนะครับ
อ่า ไม่รู้ว่ามันจะเล่นไหมไงคือแบบว่าไม่ค่อยนัดกูเลยช่วงนี้คือจะเล่นอย่างเดียวเรามาดูว่า น้ำหนักที่เราเล่นได้เนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้เราก็จะมาไม่ต้องถ่ายครับคุณไม่ <laughs> คุณจะไปดูน้ำหนักทำไมเนี่ยผมจะสอนคุณ
อี พี แรกนี่ก็เถียงกันนะครับกับทีมงาน
ผมจะสอน เออ ผมเรียกว่าเราถึงได้ เกินสิบสองทีแสดงว่าน้ำหนักนั้นเนี่ยคือมันยังเบาสำหรับเราไป
อ่า
เอาปุ๊บเราก็ลองดูปุ๊บโอเค โอเคแล้วก็ค่อยๆไต่น้ำหนักดูว่าเราจะเราจะสามารถเล่นได้แปดถึงสิบสองครั้งที่น้ำหนักเท่าไหร่เราก็มาดูกันผมคิดว่าผมผมน่าจะอยู่ประมาณหกสิบกิโลโอเคลองดูแต่ผมคงจะไม่ได้ให้ดูหรอกครับเพราะผมหนี
เฮ้ย อ่ะจริงๆวันนี้นะแค่พูดก็เหนื่อยนะต้องมาพูดเราเล่นฟิตเนสด้วยเนี่ย
ใช่ อ่ะ
เฮ้ยผมผมไม่เคยเดี๋ยวผมมาครั้งแรก
นี่ครับ หลักการเล่นการเล่น lat pulldown ครับเราดึงมาครับเราปล่อยสะบักแล้วเราเปิดอกเชิดอกขึ้นนิดนึงแล้วก็ดึงชึบ อู้ร้นรู้สึกว่าเมื่อกี้ไมค์เกือบแตกนะครับเสียดายนะ โอเค โอ้ผมพอแล้วครับ ผมไม่ได้ให้ดูเฉยๆครับว่าการเล่นที่ถูกต้องต้องเล่นประมาณนี้
อ่า
นะครับทุกคน
จริงๆจริงๆมันมันเป็นเรื่องของการทำสมาธินะครับแล้วเรื่องของการลมปราณภายในด้วยนะครับที่เราจะ control เรื่องของกล้ามเนื้อต่างๆนะครับมันจะ control เชื่อมโยงด้วยกัน
อ่ะมึงเป็นลูกศิษย์มึงเล่นก็พอ
อ๋อ โอเคโทษทีโทษที
เดี๋ยวเสียเวลาทำมาหากินแล้วเนี่ย โอ้ยหน้าสั่นเลยเออ
มึงมึงทำอะไรมึง อ่ะโทษทีโทษที
พี่เข้าไปแล้วจังหวะนี้
โทษทีฮะเอาใหม่
โอเค ท่านี้ก็จบกันไป เราไปดูท่าต่อไปกันดีกว่า เราไปดูท่าต่อไป
จบแล้วเหรอ
ใช่จบแล้ว ง่ายไหมของเราวันนี้หลังเราเปิดด้วย warm up ด้วย pull down เอ้ย pull up แล้วก็มาไร lat pull down นะครับต่อไปท่าที่เราจะเล่นก็คือจะเป็นท่าเขาเรียกว่า row dumbbell row ท่านี้ผมจะสอน
เฮ้ย หมายถึงม้วนดัมเบลใช่ไหมเหมือนซูชิโร
ใช่ครับม้วนดัมเบลแล้วก็กลิ้งไปข้างหน้าทุยไอ้นี่ดัมเบลอ่ะเดี๋ยวเราเราเราลองเลือกน้ำหนักที่มัน เบาๆก่อนเพื่อเป็นการปรับ
เบาๆนี่กี่กิโลครับเนี่ย
สิบกิโลครับเบาๆครับดูจากที่แขนได้ครับว่าเบาขนาดไหนโอเคดัมเบล row เนี่ยครับเราต้องยืนแบบให้มันแบบขาเนี่ยให้มันอยู่ balance กับหัวไหล่ของเราแต่มันไม่ได้กางมากขนาดนั้นแล้วก็เราจะทิ้งน้ำเราจะทิ้งก้นเนี่ยไปแทงก้นเนี่ยไปด้านหลังนะครับทุกคนแล้วก็วางมือ ปั๊บโอเคประมาณนี้ครับอ่ามาดูลูกศิษย์ผมเล่นบ้าง
ไม่รู้ อ่ะนะครับเราก็เลือกน้ำหนักที่เหมาะสมกับเรื่องของ
<laughs>
เมื่อกี้คือตัวอย่างนะครับการเลือกน้ำหนักที่หนักไป
อ่า
อ่า อย่างอื่นเราต้องจับความรู้สึกก่อนแอนลงมาสี่สิบห้าองศา ปึ๊บหน้าเชิด
เชิญไปกดหน้าลงกดหน้าลงอ่าโอเคดึง
เอาเชิดไป หน้าลง
<laughs> ไม่ใช่แล้วคุณ
เอาเหรอ
คุณต้องล็อกหลังล็อกสะบักเออ
อ๋อโอเค
ไปแล้วครับอืมนี่นะครับการเล่นของเรา ก็เราก็แฝงสาระไปสักหน่อยนึง โอเคครับลูกศิษย์พอละ
อ่าโอเคเชี่ยโปรแกรมนี้เล่นเร็วนะ
เห็นไหม
กล้ามกล้ามเริ่มฟูแล้วตอนนี้
ใช่ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหน้าแขนกันนะครับนั่นก็จะเป็นโปรแกรมที่เราเล่นกัน วันไหนเล่นหลังเราก็จะเล่นหน้าแขน เพื่อว่าให้กล้ามเนื้อนั้นออกได้เต็มที่นะครับทุกคน
หามุมไม่ได้ตอนนี้
นี่นะครับ ป้าไป อ่าสิบสองทีเล่นไปเลยฮึบ ฮึบ ประมาณนี้ครับทุกคน
Oh no!
เอ้ย ฮึบ ครับถ้าเรายังไม่หมดแรงเราสามารถทำ hammer curl ได้ต่อเลยต่อ
ไม่ไม่ทักเล่นอะไรเล่นผิดนะ
สอนอยู่นะครับช่างหัวมันโอเคครับรอติดตามชมใน อี พี หน้านะครับว่าเราจะมาเล่นอะไรให้ผู้คนดู นะครับเป็นโปรแกรมอะไรรับรองว่าสาระแน่นๆมาก
อันนี้สรุป
แต่ไม่ใช่ช่องเราครับช่องอื่น <laughs> โอเค
สรุปชื่อรายการอะไรนะครับ
สรุปชื่อรายการเราก็คือ Low Carb เอ้ย ถูกปะ High Carb Low Protein นะครับพวกเราเกือบลืมชื่อรายการนะครับคิดสดกันมาหน้าข้างหน้าเลยเมื่อกี้
ใช่ครับ Lo โปรตีนนะครับเราอย่าติดกับดักเรื่องของการกินโปรตีนเยอะนะครับ
ใช่
เพราะว่าบางทีก็มีผลเสียช่วงหนึ่งผมก็เคยกระเป๋าบางไปแล้ว
เกี่ยวกับกินโปรตีนนี่แหละครับ
เล่น ไอ้เหี้ยเจอกูเล่นไปไหนวะ สวัสดีครับตอนนี้หลังจากที่ workout เสร็จแล้วนะครับ จะพลาดไม่ได้เลยกับการกินของที่ดีต่อสุขภาพนะครับ วันนี้เราก็พาทุกคนมาเลือกหา ของกินอ่าเป็น food เขาเรียกว่า food food นะครับ after workout นะครับเป็นอะไรทุกคนเห็นร้านเฮ้ยเริ่มเห็นร้านสีแดงแล้ว ที่นี่ที่ไหนไอ้เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับในร้าน เฮ้ย อ่ะ เราได้เมนูอาหารกันแล้วนะครับทุกคน เฮ้ย ว่าไงครับพิธีกร
ครับผม วันนี้เราก็มากินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายกันเถอะครับ
อ่า
กล้องของ
อ๋อ
เฮ้ยเราให้
นี่นะครับ อาหารหลักอาหารที่ดี ยิ่งช่วยเรื่องของกล้ามโต เป๊ปซี่ให้สั่งนะก็สั่งแบบ ที่เป็น
Original
original นะครับ ไม่เอา low sugar
เป็นพวกแม็กอย่าไปกินไม่ดี
ไอ้เหี้ยหน้าตาจริงจังกันนะมาดูแม่งแยกไม่ออกว่าตอนนี้มึงพูดเล่นพูดจริงฟาสต์ฟู้ดเนี่ยมันไม่ได้มาจากคำว่าทำอาหารเร็วครับมาจากคำว่ากินเร็ว
เอาอีกแล้ว
กินเร็ว ผมฝากฝากฝากหน่อย ฝากคุยกับคนดู สองพัน คนหน่อยครับ
รางวัลที่ออก
เฮ้ย เฮ้ย เป็นงานเหรอ
ครับวันนี้เราก็จะทำทางทำการเดินทางกลับกันแล้ว ครับแล้วเจอกัน